ของกระแสเสียง แห่งพระคาถา ผู้ใด กล่าวพระคาถา ผู้ใด กำลังบูชาดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ และผู้ใด กำลังปลุกชีวิต ที่สิงสถิตอยู่ในแผ่นดินนี้ ให้ลุกฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เดือนยี่ ตรงกับวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า หรือก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาเพียงสามเดือน พม่าได้ตั้งค่ายและล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ทั้งหมดทุกด้าน พร้อมทั้งจุดไฟเผาบ้านเรือนราษฎร ไปทั่วทุกทิศทุกตำบล พญาตากเห็นดังนั้น จึงได้นำสมัครพรรคพวก ตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าข้าศึก ออกไปทางวัดพิชัย ณ ช่วงเวลาดึกสงัดยามสาง พม่าได้นำทหารไล่ติดตามทัพพญาตากอย่างไม่ลดละ จนออกมาถึงนอกพระนคร พญาตากได้หยุดทัพและหันกลับไปมองกรุงศรีอยุธยาขณะถูกไฟเผา เห็นแสงเพลิงเผาผลาญลุกโชติช่วงประดุจดังดังวัน
คือเดือนดาวดินฟ้า จะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกทิศาน มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงการ เกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดดังเลือดนก อกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นจะออก ไปอยู่ไพร
พวกมึงจงจำภาพนี้ไว้ให้จงดี จำไว้ว่าพวกมัน ทำอันใดกับพวกเรา ดู ดูมันทำ แม้แต่ลูกเล็กเด็กแดง มันยังฆ่าได้ ไอ้พวกระยำ กูจะกลับมาทวงคืนแทนพี่น้องกู ไปต่อกันได้แล้ว อยู่ตรงนี้ไม่เห็นสม ไอ้พวกข้าศึกมันยังติดตามเราอยู่ เราออกไปให้ไกลอีกหน่อยเถิด ค่อยพักทัพ หาข้าวปลาอาหารกินกัน เร่งไปกันได้แล้ว
ถึงเมืองนครนายก ได้พักทัพณที่บ้านปากพลี แขวงเมืองนครนายก มีนายด่านนามว่า ขุนชำนาญไพศาล นำช้างจำนวนห้าเชือก เป็นช้างพายสี่เชือก ช้างพังหนึ่งเชือก และนำสมัครพรรคพวกไพร่พล ขอเข้าร่วมกับทัพของพญาตาก เพื่อให้นำกำลังพล ไปใช้ในการกู้ชาติบ้านเมืองต่อไปในภายภาคหน้า
มึงเป็นผู้ใด มึงเข้ามาได้เยี่ยงไร
กูคือนายด่านแห่งนี้ จะขอเข้าพบนายมึง
รอก่อน กูจะไปแจ้งนายกู มึงตามกูมา ส่วนพวกที่เหลือ รออยู่ตรงนี้
ข้าขุนชำนาญไพศาล เป็นนายด่านที่รักษาด่านแห่งนี้ ข้า ใครจะให้ท่านไขข้อกังขาในใจ ให้ข้ากระจ่างสักสามข้อเถิด ข้อแรก ท่านตีฝ่าออกมา ท่านหมายใจจะไปที่แห่งใด
ข้ายังไม่รู้จะไปที่ใด เพียงแต่ออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดเพียงเท่านั้น แล้วค่อยคิดหาวิธีกลับไปกู้กรุง ข้ามาพักทัพณที่แห่งนี้ เพื่อจะได้คิดหาวิธีวางแผนการขั้นต่อไป
หากท่านกระทำการนี้สำเร็จ แล้วท่านจะหมายใจถวายราชบัลลังก์ศิลาพินครนี้ ให้แก่ผู้ใดเล่า
ท่านอย่าเพิ่งคิดว่าจะถวายให้เจ้านายพระองค์ใดเลย บัดนี้กรุงศรีอยุธยามีแต่ขุนนางที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง หาได้ใส่ใจในราชการงานศึกที่มาประชิดพระนครไม่ พอกรุงศรีแตกก็ต่างแยกย้ายเอาตัวรอด ในเมื่อเป็นเยี่ยงนี้แล้ว เราจะมีเจ้านายกี่พระองค์กันเล่าที่รอดจากราชภัยในครานี้มาได้
หากเป็นเยี่ยงนั้น ท่านจะหมายใจตั้งตนเป็นใหญ่กระนั้นหรือ
สัตว์แห่งข้า ข้าทำความเพียรมิเสียดายกายและชีวิต ทั้งนี้จะปรารถนาสมบัติพระสถานอันใดหามิได้ ปรารถนาแต่จะให้สมณชีพราหมณ์สัตว์โลกเป็นสุขได้ อย่าให้เบียดเบียนกัน ให้ตั้งอยู่ในธรรมปฏิบัติ เพื่อจะได้เป็นปัจจัยแก่โพธิญาณสิ่งเดียว และผู้ใดสามารถอยู่ในราชสมบัติให้สมณพราหมณ์ประชาราษฎรเป็นสุขได้ ข้าจะยกสมบัติให้แก่บุคคลนั้น แล้วข้าจะไปสร้างสมณธรรมแต่เพียงผู้เดียว
เมื่อการเป็นเยี่ยงนี้ ข้าขอยกช้างพร้อมควานให้กับท่าน ไปใช้ในการศึก ช้างห้าเชือกนี้ เป็นช้างพลายสี่เชือก ช้างพังหนึ่งเชือก เป็นช้างรุ่นพละกำลังเหลือคณานับ อาจจะเป็นประโยชน์ในการศึก ส่วนตัวข้าขอรักษาด่านแห่งนี้มิให้ไอ้พวกข้าศึกมันติดตามท่าน ข้าขอลา
ขอบน้ำใจท่านมาก ขุนชำนาญไพศาล กรุงศรีไม่เคยสิ้นคนดีเลยจริงๆ
หลังจากที่พญาตากออกจากเมืองนครนายกแล้ว ได้เดินทัพต่อไปจนถึงเมืองระยองและตากหมายใจและมุ่งมั่นที่จะยกทัพไปตีค่ายโพสามต้น เพื่อทวงคืนความเป็นเอกราช ความเป็นไทยจากพม่า วันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ณ ค่ายโพสามต้น สุกี้พระนายกองกับนายทหารพม่า ได้รวบรวมเชลยศึกคนไทยไว้ภายในค่าย และกระทำการย่ำยีหัวใจคนไทยมิเว้นวัน
ไป ไปรำให้นายกูดู
กรุง เอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้ มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินรา ชัน คนกรุงเก่าเล่าให้ฟังวัดเวียงวังดังสวรรค์ น้ำรอบมีขอบคันกำแพงกันป้องกันภัย ล้นเกล้าเจ้าอู่ทองครองนครสุขสดใส ชื่อเสียงพัดเรียงไกรแผ่ขยายพระบารมี ทรงทันสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรี ความรักสามัคคีเสนาบดีเสื่อมทรามลงข้าศึกจึงฮึกหาญมา ศัตรูอยู่ใกล้รั้วทุ่งนางบัวสนุกสนานไส้ศึกส่งสัญญาณข้าศึกผ่านเข้าสบาย ทัพโจรปล้นพาณิชย์เผาทรัพย์สินจนเสียหาย ตอนคนไปมากมาย ร้อยมาให้เป็นเชย อดีตปัจจุบันคล้ายคลึงกันพี่น้องเอ๋ยจะเทียบนำเปรียบเปรยตามที่เคยรู้เห็นมา คนซื่อฝีมือดีมักจะมีคนอิจฉา ย้ายไปให้ไกลตาเพราะเหตุว่าชอบขัดใจ ความรักสามัคคี เป็นสิ่งดีทุกสมัย แบ่งสรรปันน้ำใจเป็นผู้ใหญ่เอื้ออาทร จิตเก่าที่เราเห็นดูไว้เป็นอนุสรณ์ มองไปใจสะท้อนภาพมาลอนถึงปัจจุบัน
กอง บัดนี้ไอ้พญาตาก มันยกไพร่พลมาประชิดติดค่ายเราแล้วขอรับ จะทำอย่างไรกันดี
เฮ้ย หาไม่ได้เจอ หาไม่เจอหาไม่เจอ หามาดิหาหา เราข้าวมันนี่เต้น
เสียวเสียว โอ้ โอ้ ฟันจริงตัวนี่เสียวเสียวว่ะ ไปใกล้ไปใกล้ สมัยก่อนครับรบกันแนวนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย มีดจริงๆหอกจริงๆเงาจริงๆขวนจริงๆฟันกันเลือดอาบนา แขนขาดข้อขาดครับ สมัยก่อนครับรบกันแบบนี้น่ากลัวจัง ไม่มีปืนไม่มีจรวดเหมือนทุกวันนี้ใช้ดาบ ใช้หอก ฟันกัน ครับสมัยก่อนรบกันแบบนี้แหละครับ บาดเจ็บล้มตายก็ไม่มียารักษา
พญาตากได้ยกกองทัพมาตีค่ายโพสามต้น เป็นเหตุให้ค่ายโพสามต้นได้แตกพ่ายไป สุกี้พระนายกองตายในสนามรบ คืนความเป็นอิสรภาพให้แก่คนไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากเสร็จศึกในเบื้องต้นแล้ว
พม่าตายเรียบ
พญาตากทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า อวยยศให้แก่สี่ทหารกล้าคู่พระไทย ดังมีนามดังต่อไปนี้ หลวงพิชัยอาสาขึ้นเป็นพญาพิชัย หลวงราชเสน่หาขึ้นเป็นพญาสุรสี พระเชียงเงินขึ้นเป็นพญาท้ายน้ำ หลวงพรหมเสนาขึ้นเป็นพญานครสวรรค์